ออร่านางเอกมาเต็มเผยภาพ น้องใยไหม ในลุคสวยฉ่ำเป็นสาวแล้ว หลายๆท่านก็คงจะรู้จักเธอคนนี้กันเป็นอย่างดี สำหรับดาราเด็กมากฝีมือน้องใยไหมชินารดี ดาราเด็กคนดังที่เคยฝากผลงานละครไว้ในวงการบันเทิงหลายเรื่อง ซึ่งเผลอแป๊บเดียว สาวน้อยตัวเล็กในวันวานก็เติบโตเป็นสาวแล้ว โดยล่าสุดทางอินสตาแกรมส่วนตัวของน้องใยไหมก็ได้มีการออกมาอัปเดตภาพตัวเอง ใส่ชุดเดรสสายเดี่ยวสีขาวสาดออร่าความสวยจัดเต็มมีความแอบเซ็กซี่เบาๆออร่านางเอกพุ่งสุดๆ ว่าแล้วเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันได้เลยจ้า